มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคอย่างเราโดยตรงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ซื้อบ้านแล้วประสบปัญหาพอไปร้องเรียนปรากฏว่าไม่สามารถที่จะโอนบ้านได้ พอเรื่องจบสิ้นค่ะก็ถือว่ามีเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือได้รับเงินค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้แทนในการมอบเงินให้กับผู้บริโภคจากการฟ้องร้องคดีซื้อขายห้องชุดในโครงการติวานนท์เฮ้าส์ค่ะโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบมอบเงินให้กับผู้บริโภคกรณีที่สคบนะคะนำเรื่องร้องเรียนจากนางอรวรรณจิตตบุรพันธ์ค่ะซึ่งเป็นผู้ที่เป็น ผู้ซื้อบ้านนะคะหรือว่าห้องชุดรวมกับคนที่เข้าไปร้องเรียนร่วมกัน ยี่สิบห้า รายด้วยกันที่ซื้อห้องชุดในโครงการติวานนท์เฮ้าส์ของบริษัทอีสเทิร์นซันจำกัดแต่ไม่สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้ค่ะหลังจากที่เข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินการของสคบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะคะศาลจังหวัดนนทบุรีสั่งชดเชยค่าเสียหายให้เป็นจำนวนเงิน สิบสองล้านห้าแสนบาทและส่งมอบให้กับผู้เสียหาย ยี่สิบห้า ราย หม่อมหลวงปนัดดาได้แสดงความยินดีค่ะกับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้นะคะซึ่งยืนยันว่าสคบพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชน ทางด้านของนายอัมพลวงศ์ศิริเลขาธิการสคบบอกว่าคดีนี้ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีสคบเตรียมจัดตั้งกองทุนเยียวยาผู้เสียหายเพื่อสำรองเงินจ่ายให้กับผู้บริโภคไปก่อนระหว่างที่สคบดำเนินคดีกับผู้ประกอบการซึ่งจะจัดตั้งอยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรี